ดูตรงนี้กันครับ ก็ สภาพหมายตรงนี้นะครับ เป็นคลองที่น้ำลงอะ ตอนแรก ผมตีอยู่ฝั่งนี้ครับ แต่ ผมเห็นมันกัด ลูกปลาอยู่มุมเนี้ยผมก็เลยตีใส่ ไม้เดียวเลยนะฮะได้เรื่องครับ ปลาช่อน ใสสวยอยู่ครับเนี่ย น่าจะ ครึ่งโลได้4 ขีดครึ่งโลประมาณนี้ครับใสสวยอยู่ กัดเป็น กบยางมันตั๊บนะครับ ของน้าเจ๋งครับ ตัวนี้เป็นสีเหลืองครับ เหลืองส้ม ก็เมื่อกี้ก็ตามสูตรเลยนะครับตีขึ้นผัก ตีขึ้นนู้นแล้วลากลงมามันกัดอยู่ในผักเลยนะครับ แต่มัน มีไม้ไผ่อยู่ตรงนั้นอ่ะ ผมก็เลยต้องรีบวัดครับ เนื่องด้วยเหยื่อมันตัวเล็กครับส่งนิดเดียวครับ เต็มคำ โอเคครับ ฝากผลงานไปด้วยครับกบยางมันตั๊บนะครับบายน้าเจ๋งครับ กำเนิดเทพตัวดำครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือก เป็นเหยื่อตัวเล็กน้ำหนักดีตีไกลครับ ปลาช่อนไซส์นี้ครับ นี่ครับ ไซส์สวยๆเลยครับ เจ๊บมันตั๊บ สุดยอดจริงๆครับผม ลองดูตรงนี้ครับ โอ้ นี่ฮะ ไซส์นี้ก็ไม่รอดนะครับ <laughs> เมื่อกี้วัดเบาๆก็ติดเหมือนกันนะครับ เป็นกบยางมันตั๊บนะครับ กบยางมันตั๊บของนายเก่งอะดูครับไซส์นี้ ไม่รอดนะครับเนี่ย เป็นเหยื่อที่วัดปลาติดง่ายครับน้ำหนักดีตีไกล โอเคครับตัวนี้ก็จะปล่อยมันไปครับ โยนเลยแล้วกัน ก็ ใช้ได้ปกติ มันตั๊บนะครับบายนายเก่ง ฝากผลงานไปด้วยครับ สุดยอดจริงๆครับผม